วันนี้จะมาสอนเรื่องที่เป็นวิธีการซึ่งเป็นทางลัดที่สุดที่ผมใช้ในการกระโดดข้ามช่วงชีวิตที่ยากมาได้ทุกอย่างในสิ่งที่ต้องการครับ ข้อที่ 1 ผมจะให้คำภาษาอังกฤษไปก่อน เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟัง Teach your mind what the future feel like แปลว่าจงสอนใจให้รู้ว่าอนาคตรู้สึกอย่างไร คนส่วนใหญ่พอเวลาคุณอยากได้อะไรนะ คุณจะรอให้สิ่งนั้นมันปรากฏขึ้นมาก่อน แล้วคุณถึงจะรู้สึกแบบนั้น คุณต้องรอให้มีตังในกระเป๋าก่อน คุณถึงจะรู้สึกรวย คุณต้องมีบ้านหลังใหญ่ก่อน คุณถึงจะรู้สึกเติมเต็ม คุณต้องมีรถเบนซ์ขับก่อน คุณถึงจะรู้สึกสำเร็จ คุณต้องมีเงิน flow เข้ามาในบัญชีเยอะๆก่อน คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณแม่งแบบร่ำรวย คุณต้องมีคนนับหน้าถือตาเยอะๆก่อน คุณถึงรู้สึกมีเกียรติ คุณถึงรู้สึกเติมเต็มในชีวิต แต่คุณกำลังทำงานสวนทางกับการกระทำที่แท้จริงของมันนะเพราะคุณกำลังเอาปัจจัยที่เป็นเขาเรียก outer world หรือปัจจัยภายนอกอะให้มันมีผลในการควบคุมปัจจัยภายใน แต่การเปลี่ยนที่แท้จริงคุณต้องเปลี่ยนจากปัจจัยภายใน แล้วจงมีผลกับภายนอกนั่นคือ คุณต้องสอนสมองมันก่อน สอนใจมันก่อนว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าวันนั้นที่เองได้เนี่ย ในสิ่งที่เองต้องการเลยเองจะรู้สึกไง สอนให้มันจำลอง ให้มันจำลองความรู้สึกนั้นเข้ามาในใจ ข้อ 2 ข้อที่ 2 เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่แม่งพลาด อย่าทุกข์กับ what is ครับ what is คืออะไร ในโลกเนี้ยมันมีอยู่2 what คือ what is และ what you want ฮะ what is คือสิ่งที่แม่งปรากฏอยู่ในปัจจุบันของคุณ what you want คือสิ่งที่เป็นอนาคตที่คุณต้องการ สมมติว่าวันนี้ผมขับ Vios ของผมอยู่ Vios ผมคือ what is ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่คือ what is แต่ what you want คืออะไร what you want คือ Benz สมมตินะ หรือ what is คุณคือบ้านตึกแถวเล็กๆทาวน์โฮมเล็กๆ หรือห้องเช่าเล็กๆ 40 ตารางเมตร 30 ตารางเมตร 26 ตารางเมตร แต่ what you want คือนี่อาณาจักรใหญ่ๆ เหมือนโค้ชแบงค์ what is คือกูต้องไปทำงานทุกวันเลยตอนเช้าตื่นไปทำงาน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  what you want คือชีวิตมีอิสระ สามารถตื่น 10 โมงเหมือนโค้ชแบงค์ได้ แล้วก็สามารถไปว่ายน้ำว่ายน้ำอุณหภูมิ 35 องศานะครับ แล้วก็ดูวิวยอดตึกสบาย แล้วกลับบ้านมานอนกลางวันซะหน่อย แล้วก็ตอนเย็นไป fine dining ดังนั้นในโลกมันจะมี 2 อย่าง คือสิ่งที่คุณอยากได้ กับสิ่งที่เป็นในปัจจุบัน สิ่งที่เป็นในปัจจุบันผมเรียกว่า what is สิ่งที่เป็นในอนาคต มันคือสิ่งที่คุณอยากได้เขาเรียก what you want แต่คนส่วนใหญ่สอนข้อหนึ่ง teach your mind what the future look like คือ teach บอกสมองว่า what you want จะรู้สึกยังไง เพราะ what you want เป็นจริง แต่พอบอกเสร็จปุ๊บ คุณลืมคอมเมนต์ข้อที่ 2 คือ คุณลืมศึกษาว่า เฮ้ย แล้วถ้าคุณทุกข์กับ what is อะพังทันทีนะครับ ข้อสุดท้ายที่ผิดเลยคือสูตร 95-5 ครับ เรื่องนี้คนทั้งวงการแม่งสอนยังไงครับ แม่งสอนไปพูดหน้ากระจกนะตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจทำได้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 เย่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 ทำ vision board เอารูปมาเอาบอร์ดมากูก็ไปซื้อไว้บอร์ดนะฮะแล้วก็แปะรูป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 สอน visualize นอนหลับตาจินตนาการรถเบนซ์รถเบนซ์รถเบนซ์ตื่นมาชิบหายแล้วครับบ้านกูยังหลังเล็กเหมือนเดิมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสูตร 95-5 ครับ 95-5 แปลว่าอะไรแปลว่าคุณสนใจแต่ 95-5 นี่คือ 95-5% แปลว่าคุณสนใจแต่ 5% ของเวลาที่คุณ visualize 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 จินตนาการจินตนาการหรือตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจทำได้ทำได้เย่ๆแต่คุณลืม 95% ที่เหลือพูดง่ายๆคือถ้าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง คุณทำอย่างนี้คุณทำได้อย่างมากครึ่งชั่วโมงแต่อีก 95 ชั่วโมงคุณดึงดูดอะไรเข้ามาล่ะคุณใส่อะไรเข้าไปในหัวล่ะในครึ่งชั่วโมงและอีก 23.5 ชั่วโมงอ่ะเป็นทุกข์บ้านก็มีแต่ความทุกข์โอ้ตายแล้วบ้านกูเล็กมากเลยเนี่ยน้ำก็รั่วบิลค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเลยโอ้นี่ค่างวดบ้านโอ้นี่ค่างวดรถอีกหรือเปล่ามีความทุกข์ไงคุณแม่งเลย manifest หรือสร้างแต่ความทุกข์เพราะคุณทำไอ้สิ่งที่ตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจนั่นแหละแค่ 5% ของเวลาแต่โฟลว์คุณล่วงอีก 95% ของเวลาครับ